ได้อะไรมาครับ โอ้ห่อมาอย่างดี ทุกรายละเอียดครับ สองชั้นสามชั้นเลย มาแล้ว ดี เจ ไอ Mic Mini สีขาวครับ ยังอยู่ในซีลครับ ข้างในก็จะเป็นคู่มือ ในถุงผ้าครับ ถุงพลาสติกห่อมาชั้นหนึ่ง แล้วก็มีถุงผ้า มีป้าย อยู่ในนี้ครับ ก็จะมี มัฟฟินกันลม สองสีนะครับ สีขาวสีดำ ให้มาเผื่อ สาย ยู เอส บี ซี ซี ทู เอ สายชาร์จนะครับ แล้วก็จะมี ตัวไมค์ ตัวไมค์พร้อมแม่เหล็ก สีขาว มีไฟไหมเปิดดูสิ อยู่นะครับ เปิดติด เก็บคืนก่อน มีกันลมสองชิ้นนะครับ แล้วก็มี docking charge นะครับ dock charge อยู่ในถุงพลาสติก จะมีเท่านี้นะครับ มีผ้าอย่างดีครับ งานเขาดี มี docking นะครับ dock charge ชาร์จ มัฟฟินกันลม ตัวใหม่ ดี เจ ไอ Mic Mini เก็บไว้ก่อน ของเขาดีจริงๆ ดี เจ ไอ Mic Mini จัดไป